สวัสดีครับ ผม Rajamahamune วันนี้ขอนำท่านมาที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ณ ธรรมสถานบ้านสติมา ซึ่งเป็นสถานปฏิบัติธรรมที่เริ่มก่อร่างสร้างตัวขึ้นได้ประมาณปีครึ่ง และได้ทำการก่อสร้างได้เป็นเวลาประมาณปีหนึ่ง โดยการนำของครูบาเป๋า และญาติโยมผู้ศรัทธาได้ซื้อที่ดินถวายบริเวณนี้เป็นจำนวนแปดไร่นะครับ นี่ก็บรรยากาศยามเช้า ด้านนี้คือทิศตะวันขึ้นนะครับ โดยธรรมสถานบ้านสติมา อยู่ท่ามกลางทุ่งนา มีเทือกเขาโอบล้อมตั้งแต่ทิศตะวันขึ้นไปจดทิศเหนือ เป็นวิวทิวเขา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น สวยงามมากครับ แล้วก็ภายในทุ่งนาก็จะมีทุ่งข้าวที่กำลังถึงฤดูกาลเก็บเกี่ยว รวงข้าวเป็นสีทองนะครับ นี่ด้านเหนือ นี่นี่หันมาทางด้านทิศเหนือแล้วครับ ด้านทิศเหนือด้านนี้ก็จะสามารถมองเห็นพระธาตุดอยสะเก็ดได้นะฮะ แล้วก็ทางวัดกำลังก่อสร้างกุฏิแล้วเสร็จพอดีฮะกำลังเก็บรายละเอียดต่างๆ แล้วก็มีการสร้างทางเชื่อมระหว่างอาคาร แล้วก็ภายในภายภายในระหว่างอาคารตรงนี้ก็จะมีโรงครัวอีกหนึ่งโรงนะฮะ เพื่อขึ้นมารองรับญาติธรรมที่ได้เดินทางมายังธรรมสถานบ้านสติมา โดยที่ครูบาครูบาเป๋าก็เป็นผู้ดูแลณสถานที่ตรงนี้พร้อมด้วยญาติธรรมก็คือคุณน้ำและกลุ่มญาติธรรม ซึ่งเคยพบเจอกับพระอาจารย์เป๋าตั้งแต่สมัยพระอาจารย์เป๋าเป็นพระธรรมทูตอยู่ประเทศอังกฤษนะฮะ นี่ก็คือทุ่งทุ่งข้าวฮะที่ถึงหน้าเก็บเกี่ยวแล้วถึงฤถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว มองจากมุมนี้ก็จะมองเห็นพระธาตุดอยสะเก็ดนะครับ นี่คือตรงนี้เลยครับพระธาตุดอยสะเก็ดนะฮะ อันนี้บรรยากาศยามเช้าปลายเดือนพฤศจิกาจะเริ่มต้นเดือนธันวาก็คือจะเข้าหน้าหนาวแล้วฮะ อากาศก็เย็นเย็นมากครับ ภายในสถานที่ก็จะมีปู่มหานาโพสิริจันทานาคราช ปู่พญามหานาโพสิริจันทานาคราช เป็นผู้ดูแลปกปักรักษาณสถานที่ตรงนี้ โดยที่ท่านดูแลณพื้นดินตรงนี้สถานที่ตรงนี้มาหลายกับหลายกัน เป็นระยะเวลายาวนานพอสมควรในภัททกัปนี้นะครับ ซึ่งในภัททกัปนี้ของเรา ในภัททกัปนี้ของเราก็จะมีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ทั้งหมดห้าพระองค์นะครับ ซึ่งยุคนี้ก็ยังเป็นยุคขององค์ที่สี่ คือพระโคตมะหรือพระโคดมอยู่ ก็ต้องรอ องค์พระศรีอริยเมตไตรมาตรัสรู้อีกหนึ่งพระองค์นะครับ ธรรมสถานบ้านสติมานั้น ถือว่าเป็นสถานที่ที่สวยงามมากครับ รอบล้อมด้วยบรรยากาศที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเป็นวิวเทือกเขานะฮะเป็นวิวเทือกเขาระหว่างทิศเหนือจดทิศตะวันขึ้นนะ และอีกสองทิศก็คือทิศใต้กับทิศตะวันตกนั้น ก็ไม่มีภูเขาฮะแต่ว่ารอบล้อมไปด้วยทุ่งข้าวทุ่งนา ซึ่งอยู่ระหว่างการขยายถนนเพื่อจะเข้ามายังสถานธรรม สถานปฏิบัติธรรม ธรรมสถานบ้านสติมานั้น ตอนนี้ทางเข้าก็ ยังยังยังเล็กอยู่ฮะแต่ว่าเมื่อต้นปีเนี้ยต้นปีปีหกเจ็ดเนี่ย ก็จะมีการขยายถนน จากอองค์การบริหารส่วนตำบล นะฮะก็คิดว่าการเดินทางน่าจะสะดวกสบายมากขึ้นนะฮะแต่ทุกวันนี้ก็สามารถเดินทางเข้าแบบสบายครับสบายแต่ว่า ทุกอย่างนั้นก็รอที่ทางวัดกำลังจะ ก่อสร้างอาคารซึ่งเป็นศาลารวมนะศาลาปฏิบัติรวมเพื่อที่จะให้ญาติโยมผู้ศรัทธาทั้งหลาย ไปปฏิบัติธรรมกันณธรรมสถานบ้านสติมาของเรานะฮะนี่ก็เป็นบรรยากาศ ที่ว่าเช้าวันที่ยี่สิบแปดหลังจากเมื่อคืนเป็นงานยี่เป็งแล้วนะ เราก็ได้น้อมนำถวายเครื่องสักการะบูชา มาลาดอกไม้ เครื่องหอม หมากพลู และเครื่องสักการะบูชาต่างๆมากมาย ในวัน เพ็ญเดือนสิบสองก็คือวันลอยกระทงหรืองานยี่เป็งของชาวจังหวัดเชียงใหม่หรือทางภาคเหนือของของเรานะฮะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศปล่อยโคมลอย ในช่วงช่วงเริ่มต้นนะฮะช่วงเริ่มต้นของ อ่าหลังจากงานบวงสรวงเสร็จแล้วแต่ว่าผมก็จะนำบรรยากาศทั้งหมดของงานบวงสรวงตั้งแต่เริ่มแรกเลยเวลาประมาณหนึ่งทุ่มตรง สิบเก้านาฬิกาจนถึงเวลา เลยเที่ยงคืนคือตีหนึ่งฮะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศส่วนส่วนแรกช่วงแรกที่มีการจุดโคมโคมปล่อยโคมลอยเพื่อ ปลดปล่อย ทุกโศกโรคภัยเสนียดจันไรต่างๆปลดปล่อยดวงจิตดวงวิญญาณตลอดทั้ง ปล่อยความไม่ดีไม่งามให้ไปกับโคม ในส่วนของบรรยากาศงานเต็มๆและบรรยากาศงานทั้งหมดตั้งแต่ เริ่มบวงสรวงตลอดทั้งพิธีปล่อยโคมลอยท่านสามารถติดตามได้ ในเรื่องลี้ลับ อี พี สอง นะครับ อี พี สอง part สอง นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น part แรกที่จะนำ บรรยากาศและแนะนำสถานที่ธรรมสถานบ้านสติมาให้กับทุกท่านได้รู้จัก นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเริ่มต้นของการปล่อยโคมลอยเวลาประมาณสามทุ่มนะครับ นี่ครับบรรยากาศที่เราถวายประทีปโคมไฟ จุดน้อมรวมถวายแด่องค์ปู่ พญามหานาโพสิริจันทานาคราช ฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe ทางช่อง Rajamahamune ด้วยนะครับ สุดท้ายผมขอฝากผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรอินทรีย์ข้าวจากจังหวัดสุรินทร์ โดยศรีนาคาแอดแอนอินสารพันสินค้า ติดต่อทางเบอร์โทรได้เลยนะครับ
มหาสัมมาสาธุสาธุสาธุโมทนา